สวัสดีค่ะ สุวรรณาจากเพจ Measuretronix นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ณ ปัจจุบันนี้นะคะ มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นนะคะ สุวรรณาขออนุญาตสวมแมสในขณะทำการถ่ายทำวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สุวรรณาจะมาแนะนำวิธีการสอบเทียบอุณหภูมิแบบอัตโนมัตินะคะ ด้วย Fluke 1586A หลายๆท่านนะคะอาจจะยังไม่ทราบว่า Fluke 1586A นะคะ มีความสามารถพิเศษในการสอบเทียบ Sensor หรือหัววัดอุณหภูมิแบบอัตโนมัติได้นะคะ เพียงแค่คุณเชื่อมต่อ Fluke 1586A นะคะ เข้ากับ Fluke DriveWell หรือ Fluke Microbat นะคะ เพียงเท่านี้ เครื่องก็จะสามารถควบคุมแหล่งจ่ายอุณหภูมิ ให้ทำงานได้โดยอัตโนมัติทั้งหมด ภายใต้เงื่อนไขและพารามิเตอร์ต่างๆ ที่เรากำหนดไว้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนการสอบเทียบ Sensor แบบอัตโนมัติด้วย Fluke 1586A มีขั้นตอนง่ายๆ 7 ขั้นตอนดังนี้นะคะ
ขั้นตอนที่ 1 นะคะ การเชื่อมต่อสายเคเบิล RS232 ต่อสายเคเบิล RS232 จากช่องต่อด้านหลังเครื่อง Fluke 1586A นะคะ เข้ากับพอร์ต RS232 ของตัวแหล่งจ่ายอุณหภูมิ ตรวจสอบให้แน่ใจนะคะว่าค่า baud rate ของตัวแหล่งจ่ายอุณหภูมิ ตรงกับเครื่อง Fluke 1586A จากนั้นนะคะต่อ probe reference เข้าที่เครื่อง Fluke 1586A เราสามารถเลือกใช้ Channel ใดก็ได้นะคะ เป็น probe reference รวมถึง Channel 001 ที่ด้านหน้าเครื่องด้วยนะคะ
ขั้นตอนที่ 2 การเลือก Channel กดปุ่ม Channel Setup เพื่อเลือก Channel ที่ต้องการวัด แล้วกดปุ่ม On จากนั้นกดปุ่ม Edit Channel เพื่อทำการตั้งค่าฟังก์ชัน เป็น Thermocouple Thermistor PRT การตั้งค่าฟังก์ชันนะคะ จะขึ้นอยู่กับชนิดของสาย Sensor ที่ต่อ จากนั้นเลือกพารามิเตอร์ให้สอดคล้องกับฟังก์ชันที่เราเลือกนะคะ เสร็จแล้วกดปุ่ม Back เพื่อกลับมาที่หน้าจอหลัก ขั้นตอนที่ 3 นะคะ การเลือกพารามิเตอร์ที่จะทำการทดสอบ กดปุ่ม Test Setup นะคะ เปลี่ยนค่า Trigger Type เป็น Automate Test ใส่จำนวน scan count ที่ต้องการนะคะ ตั้งค่า Sequence เป็น Linear จากนั้นกำหนด Reference Channel ที่ต้องการนะคะ แล้วตั้งค่า Control Source เป็น On ขั้นตอนที่ 4 นะคะ การตั้งค่า Set Point กดปุ่ม Set Point นะคะ แล้วตั้งค่าอุณหภูมิที่ต้องการวัด กำหนดค่า Tolerance ค่า Stability และค่า Soak Time นะคะ ถ้าต้องการเพิ่มจุด Set Point ใหม่นะคะ ให้กดที่ปุ่ม New จากนั้นใส่อุณหภูมิที่ต้องการวัดนะคะ
กำหนดค่า Tolerance ค่า Stability และค่า Soak Time นะคะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ เริ่มต้นสแกน กดปุ่ม Scan Monitor นะคะ จากนั้นเลือกไปที่ Start Scan เครื่อง Fluke 1586A ก็จะสั่งให้ตัว Dry Well เริ่มทำอุณหภูมิขึ้น ตามที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ขั้นตอนที่ 6 นะคะ การรวบรวมข้อมูล สถานะการทำงานของ Automate Test นะคะ จะแสดงที่ Scan Status เป็น Setting ในขณะที่แหล่งจ่ายอุณหภูมิกำลังทำการควบคุมอุณหภูมินะคะ เมื่อแหล่งจ่ายอุณหภูมินิ่งแล้ว สถานะของ Automate Test นะคะ ที่ Scan Status จะเปลี่ยนเป็น Scanning แล้วข้อมูลนะคะก็จะถูกเก็บรวบรวมลงในหน่วยความจำภายใน หรือ USB Flash Drive นะคะ ขั้นตอนที่ 7 นะคะ การวิเคราะห์ข้อมูล เมื่อเก็บรวบรวมข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถโอนย้ายไฟล์ข้อมูลเป็นไฟล์ excel.csv ไปยัง PC นะคะ เพื่อทำการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆได้ เช่น ค่า maximum ค่า minimum ค่า average และค่า standard deviation นะคะ
จาก 7 ขั้นตอนที่ผ่านมานี้นะคะ เมื่อคุณมี Sensor วัดอุณหภูมิที่ต้องการสอบเทียบเป็นจำนวนมาก มีเวลาจำกัด และไม่มีคนทำนะคะ Fluke 1586A สามารถตอบโจทย์คุณได้เป็นอย่างดีนะคะ ทั้งในแง่ของปริมาณงานที่ได้ และประสิทธิภาพของงานนะคะ หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Measuretronix หรือ LINE @Measuretronix สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ